สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Home Trader by Coach Ann นะคะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการเทรดตามรูปแบบ Lucky Result นะคะ ก็คือตามเม็ดสีนะคะ วันนี้ อี พี นี้นะคะ เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเทรดตามเม็ดสีในแนวตั้ง การเทรดตามเม็ดสีในแนวตั้งเป็นแบบไหน เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ในตัวของ dero นะคะ เราจะเทรดเฉพาะแถวที่หนึ่งกับแถวที่สามนะคะ แต่ในส่วนของการเทรดตามเม็ดสีในแนวตั้งนะคะ เราจะเทรดเฉพาะแถวที่สามนะคะ ก็คือแถวนี้นะคะ การเทรดตามแนวตั้งนะคะ ก็คือเม็ดที่หนึ่งนะคะ ออกอะไรนะคะ เราก็จะเทรดแถวที่สามเม็ดที่หนึ่งแบบนั้นนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ เม็ดที่หนึ่งนะคะ ออก sell เม็ดที่หนึ่งแถวที่สามเราก็จะออก sell อันนี้เราก็จะ win นะคะ เม็ดที่สองแถวที่หนึ่งนะคะ เขาออก sell อีกนะคะ อันนี้เราก็จะออก sell อันนี้เราก็จะ win อีกนะคะ ต่อมา เม็ดที่สามนะคะ เม็ดที่สามออก sell นะคะ เม็ดที่สามของแถวที่สามเราออก sell อีก เราก็จะ win นะคะ ต่อมาเม็ดที่สี่ของแถวที่หนึ่งนะคะ ออก buy เม็ดที่สี่ของแถวที่สามเราก็จะออก buy นะคะ แต่ผลเป็น sell เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้เราก็จะ loss นะคะ ต่อมาเม็ดที่ห้านะคะ ของแถวที่หนึ่งออก sell เพราะฉะนั้นเม็ดที่ห้าของแถวที่สามเราก็จะออก sell เราก็จะ win ไปนะคะ สี่ออเดอร์แล้วก็ loss ที่หนึ่งออเดอร์ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเทรดแนวตั้งนะคะ ตามเม็ดสีเราจะต้องรอให้แถวที่หนึ่งเขาออกออเดอร์ก่อนนะคะ เราถึงจะออกออเดอร์ในแถวที่สามนะคะ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในการเทรดของตัวเองได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ โปรดศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะลงทุนนะคะ เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ เราจะมาทำให้ดูเพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทรดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่า ออเดอร์นี้เราจะ sell นะคะ เพราะว่าแถวที่หนึ่งเป็น sell นะคะ ออเดอร์นี้เราก็จะ sell นะคะ ก็คือออเดอร์ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทำติ๊กให้ดูนะคะ ก็คือ ออเดอร์นี้ ออเดอร์นี้เป็น sell นะคะ ออเดอร์ตรงนี้แถวที่ที่สามเม็ดที่หนึ่งเราก็ต้องออก sell นะคะ อ่ะ โอเค เรา win นะคะ ต่อมานะคะสำหรับรูปแบบการเทรดตามเม็ดสีในแนวตั้งนะคะ เราต้องรอให้แถวที่หนึ่งเม็ดที่สองเขาออกก่อนนะคะ เราถึงจะออกออเดอร์ตามนะคะเราไม่ต้องรีบนะคะ เพราะในตัวของ dero นะคะ ตัวตลาด binary เราสามารถเทรดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าตลาดเขาเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เราไม่ต้องรีบนะคะ ออกเฉพาะออเดอร์ที่ตัวเองมั่นใจนะคะอ่ะ โอเค ออเดอร์นี้นะคะ ทุกคนสังเกตเห็นว่าแถวที่หนึ่งเม็ดที่สองเป็น sell นะคะ เพราะฉะนั้นแถวที่สามเม็ดที่สองไม่ต้องคิดมากเลยค่ะ เราก็จะออกออเดอร์ sell นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้ออกออเดอร์แต่ว่ามีตัว win ขึ้นมานะคะ ก็คือจะเป็นตัวระบบตั้งบอร์ด auto trade ไว้นะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ ออเดอร์นี้เราออก sell ไปนะคะ คอยดูว่าเราจะ win หรือเปล่านะคะ ตามสูตรการเทรดแบบแนวตั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามรูปแบบการเทรดใน อี พี ต่างๆด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าออเดอร์นี้เราจะได้หรือเปล่านะคะ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ออเดอร์นี้เรา loss เราก็จะปรับเงินนะคะ ไปที่ ยี่สิบ เหรียญ จะเทรดให้ดูอีกหนึ่งออเดอร์นะคะ โอเค แถวที่หนึ่งเม็ดที่สามออก sell ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นออเดอร์นี้เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะออกไปที่ออเดอร์ sell นะคะ เรามาดูนะคะว่าจะได้หรือเปล่า ออเดอร์นี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทั้งกำไรแล้วก็ต้นทุนกลับคืนมาแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ในการเทรดของตัวเองได้นะคะสำหรับการเทรดตามเม็ดสีแบบแนวตั้งนะคะ วันนี้ก็ขอฝาก อี พี นี้ไว้ด้วยนะคะ รอติดตามกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ